ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บัตรสวนพารวยและ98พารวยครับพี่น้องท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมมานี่มาหาแม่ใบฝันแม่นกันพี่น้องนะเมื่อนี้ บรรยากาศแดดร้อนๆตอนบ่ายๆกันพี่น้องเป็นจังได งวดนี้เพิ่นจะให้ตัวตัวใดมาตามกันพี่น้องท่านผู้ชมมาตามแอดมาครับผม เอาวันนี้มาเบิ่ง
ปาดโอ้ซุ่มใส่คักเลขคืองามเนี่ย
จังว่าแล้วมันมีผู้คือบ่ชุ่มเจียนหลายๆอั่น ผู้เขาคือของไปบ่
03063อันนี้ต้นหยังก่อนละแม่เนี่ยเออ
063เลข3บ่หั่นน่ะ
แม่
นะ
อันนี้ต้นหยังก่อนละเริ่มแล้วนี่
ต้น
แก้
ต้อง อันนั้นจังเจ้าสารพัดนี่อันเจ้ายังไปลืมเจ้าเศรษฐีลิ้นสันก็บ่แม่นต้นเนาะ
เออ
เศรษฐีเจ็ดลิ้นเจ็ดชั้น ตัวนี้ว่าแก้วสะพัดนึกนะ
อันนั้นแก้วสะอันนั้นอันตอนยังแม่นั้นเป็นดอกก่อนเป็นดอก
โอ
ดอก้
พี่แก้วสะพัดนึกเป็นดอกออกดอกตัวนี้สองดอกตัวนี้
ออกดอกแล้ว
สาธุเด้อผู้ขาถึงวันที่หนึ่งเด้อ
อันนี้นับเบิ่งใบมันเท่าไหร่หั่นน่ะ
โอ้โหต้องนับใบพร้อมบ่พ่อเพชร
อันคันมันขีกนี่มันขี่ ให้โชค
ยังข่าวสิ
บ่โอ้ต้องขี้พร้อมบ่
มันออกดอกก็เลยจุด
ขีก
นั
น้ำเบิ่งซั่นดอก
บบนต้นได้บ่
บ่นับ นับใบงานี่ไปหลายต้นใหญ่นี่
เอาต้นนี้พี่เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 18พี่น้อง
มันอันนั้นตัวมันบ่ขีกนี่หั่น
เอ้ ยอันนั้นเป็นปานนี้
บ่นี่บ่ขี้กะยานี่เป็น18เนาะ18ใบ
เอาก็นับเร็วแท้
เอา
นับแล้วแถวว่าซั่น
นับเร็วแท้
เอาลงตัวเนาะ
ต้นยังว่าซื้อมัน
บ่ขี้กะยานี่ลงตัว
คือแม่นึกอัน
ลืมแต่ซื้อมันยังงานลืมแต่
18 81
คือออกแล้วว่าต้นอันนี้
ซื้อมัน
ต้นยังนี่แหละที่เขาเจ้าขอโชคขอลาภมันต้นอันนี้
เนี่ย
นี่ล่ะ
แม่น
โอ้ยเลือกถูกที่จุดเมื่อคืนนี่ที่คุณแม่
แม่นอยู่เพิ่นทำ
เอาฮะว่าอะไรมันก็ชัดเจนพี่น้อง
ได้063
063 60 63
ต้นยังวะ
หกกับเก้าตัว
06
โอ้ย
เดียวกันเด้อ
06 60 63
เออ
ก็เก่าตัวเดียวกันได้แม่
36พี่น้องท่านผู้ชม
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
6กับ9ตัวเดียวกันบ่
แม่หันว่าหกแม่หันว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันระวังศูนย์
นั่นคือ ถือใจพ่อเพชรเห็นอ้อ
นี่เรียนล่ะ
โอ้ยถือใจแล้วเขามัก09
บาทนี่ <laughs>
มัก 09
เตะเขากูบ่โดน
แม่น
อันนี้ก็ถือ
มันเป็นต้น
เขาแตะพ่อเพชรเบิดเนาะ
เรื่องซื้อมันเขาบอกอยู่ มีเขียนป้ายไว้อยู่ข้างรุ่นนี่อัน
เขียนไปไว้
บ่บอกจังใดอยู่อันมันเป็นต้นไม้มงคล
แม่น
ต้นไม้มงคลกัน
ครับเป็นต้นไม้มงคลนะพี่น้องเนาะ
คือเจ้าเจ้าหันเสน่ห์จันแดงเนาะเนาะอีจนนั่น
นี่คือต้นสะพัดนึก
แต่ว่าปลูกอยู่แต่กระกองนี่
โอ้ครับผม
ง่ายไปมุมพุ่นแล้วมันแดดเนาะ
นี่กับเพิ่นก็เคยจุดธูปนะพี่น้อง จุดธูปออกมาเป็น063หรือ093ก็ได้พี่น้อง
มันออกดอกเขาว่าเป็นโชคแก้วสารพัดนึก
ถ้า 093นี่ถือแก่พ่อเพชรแล้วพี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้เขามาฟังคุณแม่ว่า ฝันได้ยังไงงวดที่แล้วบ่ได้มาติดตามโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยก็มือออกเนาะ
เอาเสียดายเสียดายหลายอยู่ดอก
นี่ทั้งหมดทั้งนางพี่
เขาก็เขาคักเขาแน่โพด
มันก็บ่มักเนาะ ว่าสิว่า
เลขเฮาบ่มัก
ว่าสิได้โค้งสุดท้ายที่ สุดท้ายไปฝันนะฝันเจอเฮียนอยู่ข้างเฮียนน่ะ น้ำเช้าขี่รถไปหาเขาเด้อ เรียกว่าลาบ้านเลขที่เฮียนมึงเท่าใดไปถามเขาว่า79เมียพะนาน โอ้ยกูฝันเกี่ยวฝันมามันกินเขากำไปกินกำน้ำเขา
อืม
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าอั่นยังจะถุงมาขายยายเนี่ย
อืม
อันยังสองถุงจะยายมาเอาแม่พะนะ
อืม
อันอีหลาจะไปจักบาทแล้วนะคะ
อืม
แล้วแต่ยายสิให้มันว่า
อืม
ข่อยมีกระเป๋าเงินอยู่ข่อยเลยเทออกมาหมดมันนับมีแต่เหรียญ
เออ
แต่เหรียญบ่มีเงินใบเงินหยัง
โอ้มีแต่เงินเหรียญอย่างเดียวเนาะแม่
แต่ 50 บาท
เออ
50 บาทมึง้
โอ
ได้มีเงิน50 บาทดีหลายสิเอาบ่เอาอยู่มันว่า
อืม
ครับผม
เลยเอาให้เขา50 บาท
อืม
บ่ซื้อไปซื้อบ้านเลขที่
เอา
โอ้ซื้อบ้านเลขที่ที่แม่บอกบ้านเลขที่นั่นบ่
เออ ซื้อบ้านเลขที่
บ่ว่าตรงนั้นว่าเลขที่
เออ
ครับผม
7 79บ่ 50เอาให้เขาบ่เอา
เออ อืม
มันเอาบ่ได้เนาะ
อืม
บ่มักคักอีหลี
อืม
นี่เทรัวออกมามันเป็นเงินเหรียญมานับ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 
ขนาดเทเอาเงินให้เขาคักที่ยังบ่เอาได้เถาะ
มี 50 บาทบ่เศษบ่ไป
อืม
แต่เงินเหรียญ
อืม
เงินใบหยังก็บ่มีหมดกระเป๋าเลยมี50 บาท
อืม
โอ้
มันเลยว่าบัดสิมานี่ที่ยันมาอันไม่ใหญ่หั่นนะอย่าลืมซื้อเด้อหั่นนะ
อืม
ไปเห็นเลข70อยู่อันข้างบ่นอน
โอ
มันเลยวาจั่ง้ซี้
ยเนาะ
อืม
มันบอกอีเจ้าของเฮียนนั่น
ป้าด เออ
อันไม่ใหญ่อย่าลืมซื้อ
เจ้าของเฮียนที่ฝันเกี่ยวน่ะ
เออ
เออ
ปาด
มันมาเลขอยู่ข้างบ่นอน
มันบานข่อยลุกขึ้นมาข่อยเมียนเฮียนมันมีเลข70แดงจึ่งๆอยู่มันบอกจั่ง
อืม
ครับผม
ซี้
อืม
มันบอกมันก็สิฝันเกี่ยวเฮียนเขามันบอก
เออ อืม
ไปถามเขาจบเกีย
เออ
เอาเงินให้เขา 50 บาทซื้อกันสองถุง
เอาบ่ อืม
<laughs> โอ้ยเรียกมาแล้วมันก็ว่าไม่ใหญ่เจ้าถือหลายปานใดวะนะ
ป้าด เออ
ถือจังได ยายบ่ซื้อโอ้ยยังบอกแล้วว่า70มันว่า
อืม
อืม
เฮาเพิ่นเอาเงินให้เขา50 บาทตั้งแต่เลขเฮียนเขา
เออ เด็กเฮียน
แต่เอาบ้านเลขที่เด้อแม่ มันเอาบ่ได้เนาะ
คือว่าเลขที่
โอ้เพิ่นในความฝันว่าไปบอกบ้านเลขที่
บอกมันไปกินข้าวกำน้ำ
ไม่กิน
โอ
เขา
ข้าวกำ
้
มามันอ่อนแสบเลยถามยังบ่อีหลายังอยู่ยังสองถุงยายเอาบ่พะนะมันสิขายจักบาทได้ว่า อันแล้วแต่ยายสิให้มันว่า จกออกมาจากถุงที่ละกระเป๋าเงินนั่นเท่เท่เท่มีแต่เงินเหรียญ
โอ้เขา
อืม
เหรียญห้าอันเหรียญบาทนั้นมานับนับนับ
เหรียญ 5เหรียญบาททั้งเบิด50
อืม
บาท
ตั้งไหนมี50 บาท50 บาทเอาว่าละเอาอยู่พะนะ
อืม
เออ
ครับผมโอ้
เอาแต่บ้านเลขที่เขา
เออ
กลับมาขี่รถเพิ่นขี่จักรยานคันนี้มามันเลยว่าซื้อ70นำได้ยายพะนะ
เออ เออ
อันอยู่วันนอนหนูอั่นเห็นเลข70แดงครึ่งอยู่มันว่า
ครับผม
อืม
เขาบ่ซื้อเลข
เออ
เฮียนหลังเขาสิบ่ซื้อเลข
แม่น
อืม
โอ้คุณแม่บ่ซื้อ
เงินจักเที่ย
ถ้าเขาก็ซื้อเลข
จั่งใดบอกเขาไปฝันเกี่ยวเฮียนตั้งแต่เขาได้เลข
แม่
ครับผม
แม่นโอ
บัด้สิขึ้นรถมาอย่าลืม 70เด้อพะนะ
เขาฮอดบ่ซื้อนำเขา
แต่เขาบ่ซื้อเลขแม่น
โอ้ยังบอกอีก
แม่นกูบ่มักขนาด
<laughs>
โอ้ย
ก็ให้เขา50 บาทยังมาเอา ร้านหยังน่ะเที่ยเหมือนถุงจะเงินเหรียญ
เออ อืม
ยังบอกยังไปให้เพิ่นอีกอยู่ติ
บัดเลขออกมาแล้ว บ่มีเงินใบจักบาทมันเป็นเหรียญศูนย์ตัวนี่ว่าซั่นน่ะมีศูนย์ทั้งล่างทั้งบนเนาะ
ครับผม
อืม
อืม
รัวๆๆออกมามันนับจั่งใดมี50 บาท มึงเอาว่าละ50 บาทนึงมันเอาอยู่พะนะ
บัดนี้เขาฮอดบอกเออบัดนี้เขาฮอดบอกซื้อเลขฮอดบ่เอาซ้ำติ
บัดเจ้าของมาเอา ให้เขาให้เขา
ปัญญามซื้อไปซื้อบ้านเลขที่อยู่ติ
ให้เขา แม่น
โอ้ย
มันเป็นที่79 97บ้านเลขที่มัน
เอาบัดนี้งวดนี้งวดสิมานี่คุณแม่ฝันต่องวดแล้วบ่ครับ
บ่ยังว่าบ่ทันฝัน
บ่ได้ฝัน
เด็กน้อยสองคนก็มาอยู่บ้าน
บัดนี้คุณแม่ได้จุดธูป
จุดขึ้นนี่วันพระไหมจุดลองเบิ่งซื่อ
จุดธูปมื้อวันศีล วันพระเนาะเออ
จุดขึ้นวันพระ
บ่มักดินี่
บ่มักได้
เดี๋ยว
เฮ้อ
เลข
นี้ยังบ่มักอยู่
บาดนี้เดี๋ยวนี้ ตรงที่บ่มักนี่ล่ะ
บ่มักนี่ล่ะ
พ่อเฮาฝันตัวใดซั่น
<laughs>
โอ้ยพ่อพุ่นเพิ่นบ่เคยฝันเสีย
อืม อืม
ลุกขึ้นมาว่าโอ้ยบ่เคยฝันจักเทื่อถ้าว่าเกิดเป็นคนมาเราก็บ่ซื้อเลขคือกัน
โอ้
เออ
นั่นแหละมันแม่น
อัน พ่อใหญ่เฮียนล่ะ
เราบ่
เออ
ฝันเกี่ยว
ครับผม
เห็น
เฮียนเขาอีแหล่ว่าซั่นแล้วว่าเขารถม้างเฮียนลงมาหมด อันฝาอิหยังมันม้างจางปางม้างนี่ไอ้จานขึ้นไปนั่งเทิงเฮียนเพิ่นมัน
ครับผม
สะดุ้ง
ไปถามบ้านเลขที่37โอ้ยอีกแล้วพุ่นน่ะมีแต่ 37 หมด
บ้านเลขที่
37
บ้านเลขที่37บ่แม่
อืม
โอ
มีพาขึ้นไป้ฉันเขาเทิงเฮียน เทิงเฮียนเพิ่น
บน
แต่ม้างแต่ฝาออกเด้บ่อนยายฝันเด้พ่อใหญ่นี่ฝัน
เออ
อย่ามาเว้าฝันบ่คิวเลยว่าจั่งซี้ บ่ให้ฟังซื่อพะนะเราว่า
ครับผม
เดี๋ยวยายบ่ได้ฝันดอก ยังไงเด็กน้อยสองคนมาเออบอกก็ได้โค้งสุดท้ายบ่ได้มาพะนะมันก็ย้านบ่ถูกเนาะเฮาก็บ่กล้าโทรย้านคนหัวขวนย้านคนเสียเงิน
โค้งสุดท้ายมันจังมาเฮาบัด
แต่เจ้าของยังบ่ซื้อเนาะ อืม ของยังบ่ซื้อ เขาไปลงป่าจ้ะ
บ่
อ๋อ
พ่อเพิ่นบ่เคยฝันจักเที่ยติ
แม่นเพิ่นบ่ฝันจักเทื่อพ่อใหญ่นี่
โอ้บัดนี้เพิ่นได้มาฝันฝันก็ว่าบ้านเลขที่ก็37ติ
อืม ไปถามเขาเป็นบ้านเลขที่37มีพระองค์หนึ่งขึ้นไปฉันเขาเทิงเฮียนเขา
อืมพระองค์หนึ่งนี่ตีจั่งใดน้อบาดนี้
มันสิบ่มีเจ็ดบ่ 71 หรือ73เพราะเพิ่นบ้านเลขที่73แหม
8 กับ 7
บ้านเลขที่
อืม
พระผู้หนึ่งมันต้องเป็นเจ็ด
73
บ่71ก็73ตัวเนาะเตียวว่าความ
อาครับผมแม่น
ครับ
หมาย
แม่นอยู่ครับ
บ้านเลขที่ 37บัดนี้ก็ พระองค์หนึ่งขึ้นไปสันเขาพระเป็นเจ็ดยังได้จะเป็นเจ็ดบ่เป็นแปด
ครับเป็นเจ็ดนี่ครับ
แม่น
วิธีพระเป็นเจ็ด
บ่เป็นแปด
เอ๊ะสิบ่เจ็ดหนึ่งบ่คันพระองค์หนึ่งเนาะ
ยังมาว่าอยู่นี่ล่ะบ้านเลขที่ที่จัง
7173นี่บ่
ว่าไปเกี่ยวเขามื้อนี้เนาะเขาก็ได้เลขเขาก็ถ้ามาเพิ่นว่าไปถามเฮียนดังนั้นเด้อ
ครับต้อง
นี่
เจ็ดหนึ่งนำเนาะเพราะว่า
เพราะว่าบ้านเลขที่ 37
ครับ37แต่พระองค์หนึ่ง
ขึ้นไปสันเขาแต่ว่าเฮียนม้างลงมาหมดเด้
ก็คือมาชั้นเขาเทิง เอ้า
มีแต่แป้นปูแต่ว่าฝาแอมอีหยัง ม้างหนีหมดแล้วไปจมโปง้อยู่เพิ่นว่า
โอ
ยังม้างเฮียนลงมาหมดเลย
ครับผม
บ่คนสิตายบ่อยู่หั่นเพิ่นมาว่าอีกอยู่เด้ มีคนป่วยอยู่หั่น
<laughs>
ได้บ่ล่ะป้า ได้อยู่จ้าบ่หลาย เด้
เอาละครับพี่น้องคุณผู้ชม ซึ่งคุณแม่กับ บ่ได้ฝันเอางวดนี้เอาแต่ว่าเป็นคุณพ่อฝัน ก็ซึ่งแล้วก็คุณแม่ไปจุดธูปซื่อๆมื้อนี้เนาะจุดธูปวันศีล คือวันพระ คุณแม่ฝัน พ่อเป็นคนฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ ที่มาลงไปก็37ดามีพระองค์หนึงไปสันเขาไว้ทั้งหมดก็ตี71ก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ37กับ71ซับกันไปซับกันมานี่พี่น้อง
แต่คันว่าเลขถูกดิ
เลขธูปนี่ก็
เลขงามแต่ประมาณมาแต่ของมาคือเก่า
ครับผมก็ส่วนเลขธูปนี่ก็063เนาะพ่อเพชรเนาะ
063นะ
063แต่ว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกันบ่
ตัวเดียวกันแล้ว6กับ9ไปแล้วแล้ว
แต่ว่าคันมา39นี่คนมาหลายเด้
9069
โอ้ 3 39โอ้39คนซื้อหลายที่แม่
คิดนี่ 39คนซื้อหลาย มันเลยเป็นศูนย์
อืม
อันนั้นนั่นก็สิเป็น 093
เออมันก็ซึ่งโอ้มันกุญแจมัน0 09 095เนาะ
095 095
อืม อันนี้มัน 063
เลขกุญแจ อันนี้063
ครับผม จะตีเขาโกยของนะ09
อืม ผมมัก
09 ก็มา
<laughs>
09
หลายเด้
โอ้09มาหลายมาแฮงอยู่บ่
บ่ว่าจะมักแบบนี้
นี่แหละแต่ว่าผมว่าสิเป็นตัวนี้แหละสิเป็นตัว37นี่แหละแม่
นี่สิอันพระเพิ่นไปสันเขาทั้งเฮียนเพิ่น
37แต่ว่าพันเขาทั้งเฮียนนี่พระองค์หนึ่งก็สิ71ใส่ไปนำ
อันสีใส่ติ
ครับผม
17
คันจั่งใดก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอคุณแม่โค้งสุดท้ายแล้วกันเนาะโค้งสุดท้ายสิมาตามอยู่ดอกกับพ่อเพชร
3
ต้นไม้บ่มักเนาะ
3 บ่
อืม
บ่มักบ่ซื้อเด้ เออสิไปถามมันอีกอยู่มันว่ามันได้มา4-5งวดแล้วเด้
โอ้4-5งวดแล้ว
แต่ว่ามันเขาบ่ซื้อซึ่งเขาสิบ่เล่นนำ
โอ้ถ้าบ่ซื้อเลขนี่เลขเข้าดีๆว่าแม่
แม่น
อืม
คือจังไดจังสิได้นำเพิ่นเนาะบัดเนาะ
สิไปถามมันอยู่โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้วมาท่ามานั่งท่าแม่อยู่นี่โลด
ได้สิถามมันอยู่ อ๋อซุมบ่เล่นเลขอะเลขเข้าทงหนองหาน
โอ้ไกลๆ
นะครับพี่น้องคุณผู้ชม
เที่ยวไปใส่บ่วง
ท้ายคลิปนี้ขอท่านผู้ชมจงโชคดีขอเราด้วยกันทุกคนนะ
นี่หยัง เจ้าไฟ เปิดนี่
แคปหน้าจอไว้น้องนะแคปหน้าจอไว้
ลังมาลังมา
ไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน ขอให้ท่านผู้ชมจงร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับผม